สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดในหนังสือชุดกิจกรรมเล่มนี้นะครับ หนังสือชุดกิจกรรมนะครับของป.3 นะครับ จะอยู่ที่หน้า 63 นะครับ จนถึงหน้า 65 นะครับ 63 ถึง 65 นะครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มเฉลยกันข้อแรกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดนักเรียนยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัด ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดก่อนนะครับทำในหนังสือก็ได้นะครับ หรือว่า จะเขียนลงสมุดก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีหนังสือนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อ 1 เลยครับ สัตว์ในข้อใดออกลูกเป็นตัวทั้งหมด นักเรียนตอบอะไรครับ ระหว่างข้อ 1 เต่า ปลาวาฬ 2 กบ ผีเสื้อ 3 ตั๊กแตน เป็ด 4 แมว แล้วก็ปลาหางนกยูงครับ ให้เวลาคิด โอเคครับ พอสมควรแล้วเพราะว่านักเรียนต้องทำมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ 4 ครับผมตอบข้อ 4 นะครับ เพราะว่า แมวแล้วก็ปลานกยูงเนี่ยออกลูกเป็น ตัวทั้งคู่เลยนะครับ ส่วน เต่ากบผีเสื้อและตั๊กแตนเป็ดเนี่ยจะออกลูกเป็นไข่นะครับ ต่อไปมาที่ข้อ 2 กันเลยครับ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับ ข้อ 1 สัตว์ชนิดใดย่อมเกิดจากสัตว์ชนิดนั้น ข้อ 2 สัตว์ทุกชนิดมีวัฏจักรที่เหมือนกัน ข้อ 3 สัตว์บางชนิดมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างการเจริญเติบโต ข้อ 4 สัตว์บางชนิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างการเจริญเติบโตครับ นักเรียนตอบอะไรกันครับ โอเค ข้อนี้นะครับ ตอบข้อ 2 นั่นเองนะครับ สัตว์แต่ละชนิดนะครับ มีวัฏจักรชีวิตที่เฉพาะเจาะจงตามแต่ชนิดของสัตว์นั้นๆนะครับ อย่างเช่นเสือ เห็นไหมครับ เสือก็จะ เริ่มจาก ตัวอ่อนที่อยู่ในท้องนะครับ แล้วก็ออกมา ก็เป็นลูกเสือวัยเด็กนะครับ ลูกเสือวัยเด็ก หลังจากนั้นก็เป็นเสือตัวเต็มวัยนะครับ แต่ถ้าเป็นผีเสื้อล่ะ ผีเสื้อเขาจะมาจากเริ่มจากไข่ แล้วก็เป็นตัวหนอน เป็นดักแด้ แล้วก็เป็นผีเสื้อ เสือเนี่ย ตอนที่เขาเป็นลูกเสือก็ มีรูปร่าง ที่เหมือนกับแม่เสือเลยนะครับ ต่างกันแค่ขนาดแค่นั้นเอง แม่เสือก็จะตัวใหญ่ ลูกเสือก็จะตัวเล็ก อันนี้คือเป็นการเจริญเติบโตที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง มีแต่การเปลี่ยนแปลงขนาดนะครับ แต่ถ้าเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อเป็นยังไงครับ ไข่ เริ่มจากไข่แล้วมาเป็นหนอน ครูถามหน่อยว่าหนอนกับผีเสื้อเนี่ย เห็นไหมครับว่าลักษณะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย หนอนก็ตัวยาวๆกระดึบกระดึบ ผีเสื้อมีปีกบินได้ด้วย หนอนบินไม่ได้ นี่แหละครับคือการเปลี่ยนแปลงที่ การเจริญเติบโตที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับ เปลี่ยนแปลงรูปร่างก็คือเป็นจากเป็นหนอน เป็นดักแด้ แล้วก็เป็นผีเสื้อ อยู่ๆจากคลานอยู่บนดินบนต้นไม้ มีปีกเฉยเลย อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 นะครับ ข้อ 3 สัตว์ในข้อใดไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะที่เจริญเติบโตเหมือนกับตั๊กแตน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างครับ นั่นเองเมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง นั่นก็แปลว่าสัตว์ชนิดนั้นจะมีลักษณะ เหมือนกับ แม่หรือว่าตัวเต็มวัยทุกประการเลย แค่ขนาดจะเล็กกว่า ตั๊กแตนก็เช่นกันครับ ตั๊กแตนวัยเด็กก็จะตัวเล็กกว่าตั๊กแตนตัวเต็มวัยนะครับ มาดูกันข้อไหนต้องตอบข้อไหน ข้อ1นะครับ ยุง วัฏจักรชีวิตของยุงก็จะมีไข่ยุงใช่ไหมครับ ไข่ยุง หลังจากนั้นก็จะเป็น ลูกน้ำ ลูกน้ำก็จะเป็น ตัวโม่ง หลังจากตัวโม่งก็จะเป็น ยุงตัวเต็มวัยนะครับ กบก็มาจากไข่เช่นเดียวกัน ไข่ต่อมาก็จะเป็น ลูกอ๊อด แล้วก็ลูกอ๊อดวัยแก่ หลังจากนั้นก็จะเป็นกบนะครับ ผีเสื้อเหมือนข้อเมื่อกี้เลย เริ่มจากไข่นะครับ แล้วก็เป็นหนอน เป็นดักแด้ แล้วก็เป็น ผีเสื้อ แมลงสาบก็มาจากไข่เช่นเดียวกันครับ ออกลูกเป็นไข่นะ แล้วก็เป็นตัวอ่อนของแมลงสาบ สุดท้ายก็จะเป็นแมลงสาบตัวเต็มวัย นักเรียนตอนนี้คงมีวัฏจักรของสัตว์ทั้ง4ชนิดเนี่ยให้เราดูแล้ว ต่อไปนี้เราก็มาหา อะไร การที่ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะการเจริญเติบโต นักเรียนครับ ลูกน้ำกับยุงเนี่ย รูปร่างเขาแตกต่างกันเลย แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ยุงมีปีก ลูกน้ำไม่มีปีก อยู่ในน้ำด้วย ตอบไม่ได้ครับ ข้อนี้แสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแปลงรูปร่าง ลูกอ๊อดกับกบ ลักษณะเหมือนกันไหม ก็ไม่เหมือนนะครับ ลูกอ๊อดหายใจทางเหงือกด้วย ซ้ำ แต่กบเนี่ยหายใจทางปอด ข้อนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลง ต่อไปหนอน หนอนกับผีเสื้อ อันนี้ก็เป็นยังไง มีการเปลี่ยนแปลง ตอบไม่ได้ครับ ข้อนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลง แมลงสาบ ตัวอ่อนแมลงสาบกับแมลงสาบตัวเต็มวัย 2 ตัวเนี้ยเหมือนกันเลยครับนักเรียน ลักษณะเขาเหมือนกันเลย ต่างกันแค่ขนาดตัว ต่างกันแค่ขนาดตัวครับ เหมือนกับตั๊กแตนเปียบ ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ 4 นะครับ ต่อไป ข้อ 4 สัตว์ในข้อใดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนดังแผนภาพ แผนภาพตรงนี้ แผนภาพมีอะไรบ้าง มีจากไข่ครับ ไปเป็นตัวอ่อน เป็นตัวเต็มวัย มาดูกัน ข้อ 1 ตั๊กแตน นกแก้ว ข้อ 2 ปลากัด อึ่งอ่าง ข้อ 3 ช้าง แมว ข้อ 4 ยุงปู เริ่มจากเป็นไข่ครับนักเรียน ในตัวเลือกเราข้อไหนที่ออกลูกเป็นตัวตัดทิ้งครับ มีอะไรออกลูกเป็นตัวบ้าง ช้าง แมว ตัดทิ้งไป โอเค ข้ออื่นออกลูกเป็นไข่ครับ ต่อไปมาดูที่ตัวอ่อน คำว่าตัวอ่อนเนี่ยก็คือเป็นลักษณะก็จะเหมือนกันกับตัวแม่เขานะครับ ตัวแม่เขาเหมือนกันกับตัวเต็มวัยนะครับ มาดูกัน ข้อ 4 เริ่มจากข้อ 4 ก่อน ยุง ยุงก็ต้องเป็น ถ้าเป็นยุงก็ต้องเป็นลูกน้ำใช่ไหมครับ ลูกน้ำ ซึ่งลูกน้ำเนี่ยลักษณะแตกต่างกันกับยุงเลยนะครับ ข้อนี้จึงตอบไม่ได้ ต่อไป อึ่งอ่าง อึ่งอ่างก็เช่นเดียวกันครับ มีลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อดกับอึ่งอ่างนี่ต่างกันตอบไม่ได้นะครับ ตั๊กแตน ตั๊กแตนข้อเมื่อกี้เลย ตั๊กแตนตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยเหมือนกันนะครับ ลักษณะเหมือนกันเลย นกแก้ว นกแก้วก็มาจากไข่ ลูกนกแก้วครับ ลูกนกแก้วก็มีลักษณะเหมือนกับแม่นก จริงไหมครับ ข้อนี้จึงตอบข้อ 1 นั่นเองนะครับ ต่อไป ข้อ 5 ไก่มีวัฏจักรชีวิตดังแผนภาพ ข้อใดเป็นตัวอ่อนของไก่ ตัวอ่อนของไก่ ตัวอ่อน ไก่ตัวนี้ครับ เริ่มจากข้อ2เลย เห็นได้ชัดเลย นี่คือไก่ตัวเต็มวัย ไข่ อันนี้เป็นไข่ ไข่เป็นตัวอ่อนหรือเปล่า ไข่ก็ต้องอยู่ที่ไข่นะครับ ไม่ได้เป็นตัวอ่อน มาหาตัวอ่อนครับ นี่ ระหว่าง2ตัวนี้ ไก่ ข้อ3ไก่หรือเปล่า ข้อ4ไก่หรือเปล่า ดูที่อะไรครับ ตัวอ่อน เหมือนกันเลย คล้ายๆกัน เราดูที่ปากครับนักเรียน ไก่ปากจะแหลม เป็ดปากจะแบนนะครับ อันนี้เป็นเป็ด นี่คือไก่ ข้อนี้จึงตอบข้อ3นั่นเองนะครับ ต่อไป ข้อ6นะครับ สัตว์ในข้อใดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกับแมลงวัน โจทย์เขาให้วัฏจักรชีวิตแมลงวันมาด้วยเป็นรูปภาพนะครับ อันนี้คือแมลงวันตัวเต็มวัย ก็เริ่มจากไข่เนี่ยครับ ไข่แมลงวัน แล้วก็เป็นตัวหนอน แล้วก็ก้อนกลมๆนี้ไม่ใช่ไข่นะครับ เป็นดักแด้ กบ ข้อ2เต่า ข้อ3ผีเสื้อ ข้อ4ตั๊กแตน สิ่งที่เราตัดได้แน่ๆเลยคือตั๊กแตนใช่ไหมครับ ตั๊กแตนเขาจะเป็นตัวอ่อนใช่ไหม ตัวอ่อนแล้วก็เป็นตั๊กแตน แล้วก็เป็นตัวเต็มวัย ตัดทิ้งได้เลยครับ ผีเสื้อ ผีเสื้อมีไข่ไหม ผีเสื้อมี ผีเสื้อมีตัวหนอนไหม มี ผีเสื้อมีดักแด้หรือเปล่า มี ตัวเต็มวัยก็คือผีเสื้อ ถูกต้อง ข้อนี้ถูกต้องเลยครับ ดังนั้นตอบข้ออะไร ข้อ3นะครับ ข้อนี้นะ กบล่ะ เอามาดูกบ กบมีตัวหนอนไหมครับ กบไม่มีหนอนนะครับ กบจะมีลูกออส เต่า เต่ามีไข่ครับ เต่ามีไข่ก็จริง แต่เขาไม่มีหนอน ไม่มีดักแด้นะครับ เต่าก็จะจากไข่แล้วก็เป็นตัวอ่อนของเต่าเลยนะครับ ก็คือลูกเต่า โอเค ถัดไป ต่อไปมาข้อที่7นะครับ นักเรียน โจทย์ถามว่า A และ B ได้แก่ข้อใดตามลำดับ ข้อ1บอกว่า A คือตัวหนอน B คือลูกน้ำ ตัวหนอนกับลูกน้ำเนี่ยอยู่กันคนละวัฏจักรเลยจริงไหมครับ ลูกน้ำเนี่ยเป็นของยุง ตัวหนอนเนี่ยจะเป็นของแมลงวันและก็ผีเสื้อใช่ไหม ต่อไปดังนั้นข้อ1ตอบไม่ได้ ข้อ2ดักแด้แล้วก็ตัวอ่อน เหมือนกันเลยครับ ตัวอ่อนกับดักแด้นี่ไม่ได้อยู่วัฏจักรเดียวกันนะ ดักแด้นี่ก็อยู่ในพวกผีเสื้อ อยู่ในพวกแมลงวันนะครับ ส่วนตัวอ่อนเนี่ยก็จะเป็นพวกตั๊กแตนพวกนั้นนะครับ แล้วก็ดักแด้เนี่ยก็ต้องมีหนอนมาก่อนดักแด้ด้วย ดังนั้น A จะเป็นดักแด้ไม่ได้นะครับ ข้อ 3 ลูกอ๊อดกับลูกน้ำ ลูกอ๊อดกับลูกน้ำคนละสปีชีส์นะครับ ลูกน้ำเป็นของยุง ลูกอ๊อดเป็นของกบ ตอบไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับ ข้อ 4 ลูกน้ำและตัวโม่ง A คือลูกน้ำ B คือตัวโม่ง ลูกน้ำ ข้อนี้ดูเข้าท่าที่สุดครับ แล้วก็ตัวโม่ง ใช่เลยครับ ลูกน้ำจะต้องมาก่อนตัวโม่ง เป็นลูกน้ำก่อนแล้วเป็นตัวโม่ง ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 นะครับ ต่อไปข้อ 8 นะครับ จากแผนภาพดังกล่าวเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดใด ข้อมูลเดียวกันกับข้อ 7 เลยครับนักเรียน A คืออะไรครับ A คือลูกน้ำ B คือ ตัวโม่ง ตัวโม่งกับลูกน้ำนี่คือ วัฏจักรชีวิตของม้าหรือเปล่า ไม่ใช่ ยุงใช่ไหม ถูกต้อง จิ้งจกก็ไม่ใช่นะครับ จิ้งจกก็จะเป็นไข่แล้วก็เป็น จิ้งจกตัวเล็ก จิ้งจกตัวอ่อน ปลานิลก็ไม่ใช่นะครับ ปลานิลไม่มีตัวโม่งนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกน้ำด้วย ตอบข้อ 1 นะครับ ต่อไปข้อ 9 ครับ ยุงและผีเสื้อเป็นสัตว์ที่มี การเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างการเจริญเติบโต สามารถเห็นได้ชัดเจนด้วย ระยะลูกน้ำของยุงตรงกับระยะใดของวัฏจักรผีเสื้อ ระยะลูกน้ำของยุง ยุงก็จะเริ่มจากไข่ เราเขียนเทียบเลย ไข่ มาเป็นลูกน้ำ แล้วก็เป็นตัวโม่ง แล้วก็จะเป็นยุง ต่อไปของผีเสื้อครับ ก็จะไข่ หนอน ดักแด้ สุดท้ายก็คือ ผีเสื้อ เขาถามว่า ระยะลูกน้ำของยุงตรงกับระยะใดของผีเสื้อมีครับ ถ้านักเรียนจำวัฏจักรของ สัตว์ชนิดต่างๆได้ก็จะตอบข้อนี้ได้ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 3 นั่นเองนะครับ โอเค ข้อถัดไป ข้อใดเป็นการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อวัฏจักรชีวิตของสัตว์ มากที่สุดนะครับ ส่งผลกระทบนะ ข้อ 1 จับปลานอกฤดูวางไข่ จับปลานอกฤดูวางไข่ ข้อ 2 ซื้อสัตว์ป่ามาเลี้ยงที่บ้าน ข้อ 3 ปลูกดอกไม้บริเวณหลังบ้าน ข้อ 4 เก็บขยะพลาสติกบริเวณริมทะเล ริมชายหาด ข้อ 4 นี่ไม่ใช่แน่นอน ไม่ส่งผลช่วยด้วยซ้ำ ข้อ 3 ปลูกดอกไม้บริเวณหลังบ้าน หลังบ้านเราเราปลูกดอกไม้เราก็ไม่ผิดจริงไหมครับ ข้อ 2 ซื้อสัตว์ป่ามาเลี้ยงที่บ้าน สัตว์ป่าควรจะเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงไหมครับ ไม่ควรนะครับ สัตว์ป่าก็ควรจะอยู่ในป่า ไม่ควรจะมาอยู่ที่บ้านนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 2 ข้อ 1 ล่ะ จับปลานอกฤดูวางไข่ ถูกต้องแล้วครับ เราไม่ควรจับปลาในฤดูวางไข่นะครับ เพราะถ้าจับปลาในฤดูวางไข่เขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะออกลูกออกหลานในรุ่นต่อๆไปนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ 2 นั่นเอง จบไปแล้วครับสำหรับการเฉลยแบบฝึกหัด 10 ข้อในหนังสือนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ